ทิศทางเศรษฐกิจของประเทศไทยเนี่ยจะไปทางไหนนะครับจากบรรดาพรรคการเมืองนะท่ามกลางเศรษฐกิจในทั่วโลกเนี่ยต่างเริ่มฝืดเคืองนะครับดอกเบี้ยเองก็สูงเงินเฟ้อเองก็ยังคงหนักอีกด้วยเป็นยังไงคลิปนี้เล่าให้ฟังครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
การลงทุนแบบภาพใหญ่เนี่ยเป็นการลงทุนที่เข้าใจง่ายและก็มีรูปแบบตายตัวนะครับ เพื่อนๆสามารถคาดการณ์วิกฤตได้ล่วงหน้านะครับ รวมถึงรู้ว่าอะไรมีความเสี่ยงและอะไรกำลังเป็นขาขึ้น ดังนั้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆต้องการแนวทางในการลงทุนอีก หก เดือนข้างหน้าอีก สาม ปีข้างหน้าว่าอะไรกำลังจะมาเนี่ยสามารถกดติดตามได้ที่ห้องเรียนวงในข้างล่างนี้ได้เลยครับ
สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับผมคิมฮะคุณอยู่กับช่อง Kim Property Live ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องเศรษฐกิจการลงทุนไปด้วยกันครับใครชอบคอนเทนต์แนวนี้เนี่ยกดไลค์กดติดตามเอาไว้นะครับหรือว่าอยากจะสู่ช่องที่ผ่านการเป็นสมาชิกก็กดจอยข้างล่างได้เช่นเดียวกันนะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับเรื่องของทิศทางเศรษฐกิจของประเทศไทยหลังการเลือกตั้งครับก็เรียกว่าการเลือกตั้งเนี่ยได้จบไปแล้วนะครับหลายคนก็เริ่มที่จะมาเก็งๆว่าใครจะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคนต่อไปซึ่งก็มีทั้งสองพรรคนะครับเช่นทางก้าวไกลและก็ทางพรรคเพื่อไทยครับแต่ในคลิปนี้จะชวนคุยในมุมมองของพรรคเพื่อไทยก่อนนะครับเพราะว่าดร.ศุภวุฒิสายเชื้อเนี่ยนะครับก็เรียกมีชื่อเสียงประวัติอย่างยาวนานนะครับรวมถึงนะฮะในหลังๆเนี่ยท่านก็ได้ออกมาแสดงทัศนะนะครับเกี่ยวกับมุมมองเศรษฐกิจโลกอีกด้วยนะแต่ในคลิปหน้าจะมาคุยในฝั่งของตัวพรรคก้าวไกลนะครับแต่วันนี้ขอฝั่งของพรรคเพื่อไทยก่อนแล้วกันครับหากพูดถึงประวัติก่อนนะครับต้องบอกว่าไม่ธรรมดาเลยนะฮะในฝั่งของการศึกษาเนี่ยนะจบทางด้านเศรษฐศาสตร์มาโดยตรงนะครับทั้งปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกเลยโดยปริญญาตรีนะครับจบจาก Victoria University นะครับจากทางนิวซีแลนด์ครับปริญญาโทนะครับ University of the Philippines นะครับและปริญญาเอกเนี่ยจากทาง University of Hawaii นั่นเองครับซึ่งประวัติการทำงานเนี่ยก็เรียกว่าโชกโชนในทั้งสายของการเงินการลงทุนนะครับเป็นผู้บริหารในบริษัทจดทะเบียนสองแห่งและเป็นที่ปรึกษานะครับกลุ่มธุรกิจการเงินเกียรตินาคินภัทรอีกด้วยนะฮะและในก่อนหน้านี้เนี่ยที่เศรษฐกิจทั่วโลกนะครับค่อนข้างเผชิญหน้ากับภัยคุกคามหนักหน่วงเช่นตัวของโควิดนะฮะปัญหาหนี้ทั่วโลกที่เติบโตขึ้นนะปัญหาการพิมพ์เงินจากทาง Federal Reserve นะครับแล้วก็เงินเฟ้อที่เติบโตอย่างต่อเนื่องรวมถึงล่าสุดเนี่ยเป็นเรื่องของตัวดอกเบี้ยด้วยทางดร.ศุภวุฒิเนี่ยก็ได้ออกมาแสดงทัศนะนะครับเกี่ยวกับเรื่องมุมมองตรงนี้อย่างเช่นประเทศไทยเนี่ยอยู่จุดไหนแล้วนะครับก็ต้องยอมรับว่ามีความกังวลเกี่ยวกับเศรษฐกิจประเทศไทยพอสมควรนะครับอันดับหนึ่งเนี่ยมาจากว่าประเทศไทยของเราเนี่ยฮะพึ่งพาการส่งออกที่ค่อนข้างเยอะครับเรา ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อ จี ดี พี เลยทีเดียวนั่นหมายความว่าลูกค้าของประเทศไทยบ้านเรานะครับนั่นคือข้างนอกอเมริกาเองก็ตามยุโรปเองก็ตามเนี่ยนะครับต่างมีความต้องการหรือ demand ที่ลดน้อยถอยลงเนื่องจากเศรษฐกิจค่อนข้างไม่สู้ดีถดถอยหดตัวนั่นแหละครับซึ่งในฝั่งของภาคส่งออกเนี่ยนะครับจะเห็นภาพว่ามีการถดถอยอย่างต่อเนื่องนะครับรวมถึงรายได้จากส่งออกเนี่ยค่อนข้างจะลดลงไปครับในขณะที่ราคาน้ำมันพลังงานเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับนำเข้าเราราคาสูงก็ทำให้เราขาดดุลนั่นเองมากไปกว่านั้นนะครับเฟดทำการขึ้นดอกเบี้ยถูกไหมครับก็ทำให้ประเทศไทยบ้านเราเนี่ยจำเป็นต้องขึ้นดอกเบี้ยเพื่อจะดึงเงินนะครับไม่ให้ไหลออกไปข้างนอกมากขึ้น และมีแนวโน้มที่จะค้างอัตราดอกเบี้ยสูงไว้อย่างยาวนานนั่นเองนะก็เป็นตัวหนึ่งที่กดดันเศรษฐกิจของประเทศไทยครับและนั่นก็เป็นทัศนะเกี่ยวกับเศรษฐกิจไทยนะครับรวมถึงแมกโครเนี่ยก่อนที่จะมาเลือกตั้งนั่นเองนะฮะซึ่งในการเลือกตั้งในพรรคการเมืองเนี่ยท่านก็ได้ร่วมทีมกับคุณเศรษฐานะครับก็เป็นคณะกรรมการเศรษฐกิจของพรรคเพื่อไทยนั่นเองฮะซึ่งมุมมองจริงของพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาก็จะชูความโดดเด่นนะเรื่องของการแก้ไขปัญหาปากท้องนะครับเรื่องด้านเศรษฐกิจเป็นสำคัญครับอย่างคุณเศรษฐาเองเนี่ยท่านก็ประสบความสำเร็จในมุมของธุรกิจนะครับในอสังหาริมทรัพย์กันอยู่แล้วก็เลยน่าสนใจนะครับหากเราไปเจาะลึกเนี่ยเรื่องของนโยบายเศรษฐกิจของทางเพื่อไทยเนี่ยก็จะพอคาดการณ์เราๆได้ว่าเออต่อจากนี้นะไทยหลังเลือกตั้งจะหน้าตาประมาณไหนครับซึ่งหากดูแบบภาพรวมของนโยบายทางด้านเศรษฐกิจนะครับก็ได้เห็นได้ชัดว่ามีส่วนหนึ่งเราเรียกว่าส่วนใหญ่เลยก็ได้นะเป็นเชิงประชานิยมครับให้ทุกครอบครัวเนี่ยมีรายได้ขั้นต่ำประมาณ สองหมื่น บาทต่อเดือนนะครับมีการเติมเงินดิจิทัลผ่านกระเป๋าตังค์ดิจิทัลนั้นหลายคนก็ได้ยินเรื่องนี้กันพอสมควรแล้วนะครับแต่ของผมจะมาชวนคุยได้เรื่องของทางเศรษฐกิจมากกว่าว่าจะมีรูปแบบยังไงที่จะผลักดันเศรษฐกิจของประเทศไทยเราไปนะครับหากดูในแปดข้อนี้ก็จะเห็นภาพชัดนั่นคือเรื่องของตัวเป็น blockchain hub แล้วก็ fintech center ของอาเซียนนะฮะแล้วก็มีเรื่องของการเพิ่มค่าแรงขั้นต่ำนะครับทั้งฝั่งของเงินเดือนปริญญาตรีด้วยนะฮะนั่นจะเห็นได้ว่าเป็นการกระจายเงินเข้าสู่ทางรากหญ้านะครับเพื่อลดปัญหาความเหลื่อมล้ำครับคือเมื่อประมาณปลายปีที่แล้วเนี่ยท่านดร.ศุภวุฒิ สายเชื้อนะครับก็ได้มาออกมาพูดคุยนะครับชี้ช่องรีเมคเศรษฐกิจไทยนะก็เป็นงานเสวนาที่ใหญ่เลยนะครับที่มา discuss เรื่องของวิธีการแก้ปัญหาเศรษฐกิจไทยตอนนั้นครับซึ่งท่านได้มองว่า ห้า ปีที่ผ่านมาหลังๆนี่นะครับดัชนีความยากจนของประเทศไทยเนี่ยมีการเติบโตขึ้นด้วยพร้อมทั้งมองว่าประเทศไทยของเราเนี่ยควรจะสร้างเรื่องของนวัตกรรมนะครับและสิ่งสำคัญคือต้องเป็นสินค้าที่แบบเออตอบโจทย์กับโลกอนาคตนะครับเช่นเรื่องของสิ่งแวดล้อมอะไรพวกนี้และอีกประเด็นหนึ่งเรื่องของประชาธิปไตยครับโดยท่านบอกว่าถ้าประเทศไหนเนี่ยมีความประชาธิปไตยที่โปร่งใสที่ดีเนี่ยนะครับจะทำให้การดึงดูดการลงทุนจากภายนอกการเข้ามาท่องเที่ยวอะไรจะเติบโตได้ดีขึ้นด้วยนะครับซึ่งระดับของไทยเนี่ยค่อนข้างไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ในช่วงหลังๆครับและหากพูดถึงเรื่องของนโยบายที่ประชานิยมนะครับท่านดร.ศุภวุฒิเนี่ยก็มองว่ามันก็มีทั้งระยะสั้นระยะกลางระยะไกลนะโดยท่านมองว่านโยบายประชานิยมเนี่ยนะครับน่าจะรับความนิยมจากประชาชนในระยะสั้นเท่านั้นนะครับเพราะว่ามีการใช้ไปใช้ไปเนี่ยมันก็จะมีการหมดไปครับมันไม่ทำให้เศรษฐกิจหรือว่าความเป็นอยู่ของประชาชนเนี่ยนะครับเกิดความยั่งยืนได้นั่นเองฮะแล้วก็ดูได้ว่านโยบายพวกนี้เนี่ยมันจะสร้างภาระในอนาคตเป็นอย่างมากนะครับเพราะรัฐบาลต้องกู้เงินแล้วก็สร้างหนี้มากขึ้นด้วยนะดังนั้นเนี่ยท่านดร.ศุภวุฒิจึงบอกว่าไม่ได้ให้ความสำคัญตรงนี้มากแล้วก็ไม่ได้พูดถึงเลยนะครับแต่ตรงข้ามเนี่ยท่านมองว่าต้องผลักดันให้เรื่องของการทำธุรกิจ เอส เอ็ม อี นะครับการปลดล็อกข้อจำกัดต่างๆของ เอส เอ็ม อี เนี่ยทำได้ดีขึ้นก็สอดคล้องกับพ่วงของเทคโนโลยีนวัตกรรมใหม่ๆ supply สินค้าใหม่ๆที่แบบมันตอบโจทย์โลกด้วยนะครับโดยท่านมองว่านะครับถ้าเราลดข้อจำกัดแล้วนี่นะแล้วก็สนับสนุนให้ประชาชนเนี่ยนะครับสามารถที่จะมีอาชีพที่เขาชอบที่เขารักทำมาหากินได้เนี่ยนะฮะนอกจากเป็นการลดหนี้เพิ่มศักยภาพส่วนบุคคลแล้วยังเพิ่มศักยภาพให้กับประเทศชาติอีกด้วยครับกล่าวคือพอเทคโนโลยีมันมาเนี่ยนะครับก็มี skill บาง skill หรือ skill ใหม่ๆที่ต้องการในตลาดมากยิ่งขึ้นนะควรที่จะ upskill หรือ skill ให้กับประชาชนตรงนี้ด้วยครับซึ่งในฝั่งของที่ทางประเทศไทยอันนี้ค่อนข้างน่าสนใจเป็นอย่างมากนะครับซึ่งหากใครที่ตามข่าวก็จะทราบอยู่แล้วว่าไทยบ้านเราเนี่ยจะผลักดันให้เป็น ศูนย์กลางของ อี วี นะ อี วี Hub นะครับดึงกำลังการผลิตเนี่ยมาที่ประเทศไทยบ้านเราก็ได้รับการตอบสนองค่อนข้างดีครับแต่ในฝั่งของดร.ศุภวุฒิเนี่ยนะครับค่อนข้างคิดต่างอีกมุมหนึ่งนะครับเช่นเมื่อก่อนเราบอกว่าจะเป็น Detroit of Asia ผลิตชิ้นส่วนยานรถยนต์ถูกไหมฮะซึ่งเราเป็นผู้ผลิตอันดับห้าอันดับหกของโลกเลยนะครับแต่มาวันนี้เนี่ยมันไม่ใช่แล้วนะครับเพราะปัจจุบันเนี่ยมันเป็นเรื่องของรถยนต์ไฟฟ้าเป็นตัว อี วี ถูกไหมฮะแต่ว่าในประเทศไทยเราเนี่ยไม่ได้มีความสามารถในการแข่งขันเรื่องนี้มากพอนะครับซึ่งเราไม่มีแร่ลิเธียมไม่มีแร่โคบอลต์นะฮะและตลาดเราเองก็ไม่ได้ใหญ่ขึ้นนะเพราะเราเนี่ยเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุไปแล้วนะครับซึ่งประเด็นค่อนข้างน่าสนใจนะครับอย่างที่ท่านบอกไปขั้นต้นว่าอุตสาหกรรมบ้านเราส่งออกมาเราเนี่ยสูงถึง ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อ จี ดี พี นะครับค่อนข้างมีนัยยะเลยนะถ้าภายนอกเอ่อใช้งานเนี่ยเราเองก็จะเจ็บด้วยนะครับดังนั้นทิศทางของไทยที่ท่านแนะนำเนี่ยอาจจะเป็นมุ่งเน้นด้านบริการมากกว่าอุตสาหกรรมนะครับโดยเฉพาะบริการด้านการท่องเที่ยวให้มีการอัปเกรดมากขึ้นครับโดยเน้นทางด้านสุขภาพนั่นเองอาจจะเป็นเพราะว่าเราเนี่ยโดดเด่นเรื่องของการท่องเที่ยวอยู่แล้วด้วยนะครับสองคือการแพทย์เราก็ค่อนข้างยอดเยี่ยมครับอีกทั้งเรื่องของอาหารเนี่ยยังค่อนข้างอร่อยและก็นิยมทั่วโลกเลยนะครับหากเราต้องการขายอาหารในราคาที่สูงขึ้นเนี่ยต้องมีการปฏิรูปภาคการเกษตรกรรมอย่างจริงจังนะก็จะมีเรื่องของเทคโนโลยีเข้ามาช่วยเป็นต้นนะฮะซึ่งก็ชัดเจนว่าท่านเนี่ยไม่ได้มองของระยะสั้นในฝั่งของประชานิยมอย่างเดียวนะเอาจริงๆอยู่ประชานิยมเนี่ยมันก็ได้ฐานเสียงคนก็เฮก็ชอบนะครับแต่ท่านเนี่ยไม่ได้สนใจตัวมากนักนะท่านมองเรื่องของกินดีอยู่ดีในระยะยาวครับและนอกจากเรื่องของภาคบริการนะก็มีเรื่องของตัวสนับสนุนการเกิดพวกซอฟต์พาวเวอร์ด้วยนะครับเพราะว่า media บ้านเราเนี่ยก็ดังๆทั้งนั้นนะความคิดสร้างสรรค์ของเราไทยเราเนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะครับก็มีประเด็นตรงนี้ด้วยนะครับและนี่คือภาพรวมคร่าวๆนะครับของนโยบายทางเศรษฐกิจของพรรคก้าวไกลและก็ ว่าที่ขุนคลังนะครับคุณดร.ศุภวุฒิสายเชื้อนั่นเองในมุมของผมเนี่ยค่อนข้างน่าสนใจนะครับนั่นคือเรื่องของการกระจายเม็ดเงินนะเข้าสู่รากหญ้าชนบทมากขึ้นนะครับอันเนื่องมาจากว่าเราต้องแก้ไขปัญหาเรื่องของความเหลื่อมล้ำเป็นอันดับแรกเพราะซึ่งตัวเลขต่างๆนาในฝั่งของ democracy นะครับประชาธิปไตยเองหรือว่าความยากจนเองมันเพิ่มขึ้นในช่วงหลังมากขึ้นจริงๆนโยบายส่วนใหญ่เนี่ยครับก็มองว่าเป็นการอัดฉีดเข้าสู่คนรากหญ้าคนทั่วไปนะครับเช่นเรื่องของเงินเดือนปริญญาตรีนะครับค่าแรงขั้นต่ำส่วนในระยะกลางและยาวเนี่ยเป็นการเหมือนชิปนะครับจากที่พึ่งพาอุตสาหกรรมการส่งออกจำนวนมากนะเริ่มหันไปทางของภาคบริการการท่องเที่ยวมากขึ้นนะครับรวมถึงตัวซอฟต์พาวเวอร์อีกด้วยแล้วก็มีแนวคิดที่ว่านะครับคนทั่วไปเนี่ยควรจะสร้าง productivity หรือว่า reskill upskill แล้วก็สร้าง product ที่ตอบโจทย์โลกอนาคตได้พอบุคคลเนี่ยนะครับมี skill ที่ดีรายได้ก็จะดีตามครัวเรือนก็จะดีด้วยหนี้ครัวเรือนก็จะลดลงสุดท้ายประเทศชาติเนี่ยก็จะมั่นคงแข็งแรงนั่นเองครับและนี่คือภาพคร่าวๆของนโยบายเศรษฐกิจของพรรคเพื่อไทยนะครับถ้าผมตกหล่นอะไรไปเนี่ยขออภัยนะยังไงคอมเมนต์หรือว่ามาแชร์กันเพิ่มได้เลยนะครับแต่ในคลิปหน้าผมจะไปชวนไปคุยอีกท่านหนึ่งนะฮะนั่นก็คือคุณสิริกัญญาตันสกุลนั่นเองนะครับท่านก็เป็นรองหัวหน้าพรรคก้าวไกลนะก็เป็นหญิงแกร่งคนหนึ่งนะโฉบเฉี่ยวมากๆเลยนะครับเดี๋ยวจะมาคุยแล้วก็มาแกะเรื่องของนโยบายเศรษฐกิจในคลิปหน้านะนี่ขอบคุณที่คนนั่งฟังจนจบนะคุณชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Kim Property Live ด้วยนะครับและขอลาหนึ่งวิธีนะกดติดตามที่ถึงหนึ่งล้าน sub ไปเลยครับสำหรับใครตามอยากฟังความรู้เพิ่มเติมเป็น premium content เนี่ยกดสมาชิกห้องเรียนวงในข้างล่างนี้เลยผมจะไปร่วม research ต่างๆนามาเล่าสู่กันฟังในห้องเรียนวงในนะครับแล้วก็ครอบคลุมถึงเรื่องของทองคำสินค้าโภคภัณฑ์นะครับหุ้นนะอีกทั้งเนี่ยเรื่องของวิกฤตเศรษฐกิจอีกด้วยนะครับขอบคุณที่มาเจอกันคลิปหน้าครับสุดท้ายนะถือได้กว่าก็เลยก่อนครับ การลงทุนที่ดีที่สุดอาจจะไม่ใช่การลงทุนที่ได้รับผลตอบแทนสูงที่สุดนะครับ แต่เป็นการลงทุนที่คุณสามารถที่จะคาดการณ์ในอนาคตได้ และทำให้คุณนอนหลับได้มากที่สุด เศรษฐกิจมหภาคนั้นเป็นนกลไกที่เคลื่อนตัวช้านะครับ และก็คาดการณ์ได้ คุณจะรู้ได้เลยว่าอีก หก เดือนข้างหน้า อีก สาม ปีข้างหน้า อะไรกำลังจะมา อะไรกำลังจะมีความเสี่ยง มีกองทุนมากมายนะครับที่ทำให้เพื่อนๆสามารถที่จะวางเงินได้อย่างปลอดภัย ดังนั้นถ้าเพื่อนๆต้องการแนวทางการลงทุนเนี่ยสามารถกดสมัครสมาชิกห้องเรียนวงในข้างล่างนี้ได้เลยครับ
I met you in the summer when you left it was cold.